สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ พระผงเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ ใครที่สนใจจะสั่งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนนะครับ พระสวยๆนะครับ ราคาดีๆนะครับ ใครที่สนใจติดต่อร้านพระ ดอทคอม กันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและสับตะไคร้ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ